เอาละครับสวัสดีผู้ชมนะครับผมอยู่กับผม CHOCOEARTH เองนะครับผม เอาละฮะจาก part ที่แล้วนะฮะที่เราได้ทำการฟาร์มมานะครับผมจาก quest ย่อยทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลนี้นะฮะเราก็น่าจะถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่จะต้องไปจัดการเจ้ามังกรตัวนี้นะฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่ามันจะใช้เวลาไม่ใช่ใช้เวลาสิว่าเราจะสามารถสู้ไหวหรือเปล่านะฮะกับเจ้ามังกรตัวนี้นะครับผมคือตอนนี้เราก็เพิ่งจะเวลเจ็ดนะฮะถ้าเราสู้ไม่ไหวเราก็น่าจะได้กลับมาฝึกอีกสักตานะน่าจะได้เลยนะจริงแล้วอะนะโอเคไปปีแต่ก่อนจะไปผมว่าแวะฟาร์มตรงนี้ให้มันเวลแปดก่อนแล้วกันนะฮะอุ้ยโอ้โห เจ้าพวกนี้เจ้าพวกนี้ โอ้โหแรงเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหแรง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 จริงแรงจริง โอ้โหแล้วเวลแปดพอดีเลยฮะโอ้โห โอ้ยจะไหวไหมเนี่ยตรงมังกรตัวนี้ยังไม่ไหวเลยนะฮะ <laughs> โอเคลองดูนะคุณผู้ชมโอเคสามสองหนึ่งไปแล้ว เอ้ยโอ้โห นี่แน่โอ้โหคุณผู้ชม <laughs> โอ้โห นี่ นี่ขนาดใช้เพลิงเหมียวเหมียวนะเนี่ย โอ้โหโอ้โหนี่เอาสู้ไปก่อนนะฮะคุณผู้ชมน่าจะไหวนะน่าจะยังไหวนะ ไม่แน่ใจฮะแต่เก็บเขาแตกไว้ก่อนกันเออโอ้โหเนี่ยจะโดนลูกกระจอกตีตายเนี่ยนะโอ้โหให้ตายเถอะ ลูกตัวพ่อมันไม่เท่าไหร่นะฮะแต่พ่อมันไม่เท่าไหร่ เอ้ย เอ้ยโอ้โหเล่นมั่วเลย skill โอ้โหตีหน่อยเพื่อนตีหน่อย อู้โอ้ตายเรียบร้อยโอ้ย เจ้าตัวนี้โอ้โหมีโอ้โหสาม skill เลยโอ้โหโหแรงแน่แรง โอโอเคครับคุณผู้ชมครับผมว่าผมจะเปลี่ยนเป็นหมวกอันนี้นะฮะในการสู้กับเจ้ามังกรตัวนี้นะฮะผม โอเค มาให้กำลังใจผมกันฮะว่าจะสู้มันได้ไหม อุ้ยอุ้ยโอ้โหแรงนะเนี่ยแรงนะเนี่ยแรงนะเนี่ยมาสิ โอ้โหโอ้โหมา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  เอ้ยเมื่อกี้เราจัดการลูกน้องมันไปแล้วนะฮะโอเคมันมีแค่สอง pattern นะฮะก็คือการ อุ้ยโอ้โหโอ้โห ก็คือก็คือการปล่อยไฟแล้วก็ปล่อยเจ้า ลูกอุ้ยการ ไอ้นี่นะฮะปล่อยไฟกับการปล่อย thunder หรือเปล่านี่การฟันนะฮะเฮ้ยมีฮิวด้วยเหรอเฮ้ยยังโกงอ่ะนายยังโกงอ่ะอะไรวะเนี่ยเรายังไม่มีฮิวเหมือนนายเลย โอ้โห สงสัยจะยังไม่พอนะคุณผู้ชมเออโอเคครับคุณผู้ชมผมว่า part นี้จะต้องเป็น part ฟาร์มอีก part หนึ่งแล้วน่าจะเป็น part หนึ่งจุดหกนะฮะ <laughs> ผมผมเล่นอ่อนมากเลยข้ามไม่ได้เลยนะฮะโอ้โห ส่วนจะเก่งเก่งขึ้นในระดับที่ว่าเก่งขึ้นระดับ แบบมหากาพย์ในการตีเลยนะครับผมโอเคงั้นผมจะเปลี่ยนเป็นการ ใช้เจ้านกน้อยตัวนี้แล้วกันนะภารกิจแรกของเราคือเครื่องรางประหลาดนะครับผมคุณดึงเครื่องรางแปลกๆออกมาจากกระดานประกาศ
ชาวนา เครื่องรางแปลกๆนี่มันคืออะไรเหรอ
เออ
พวกเขาเมินเรา หรือว่าพวกเขากำลังตกอยู่ใต้คาถาอะไรสักอย่างหนึ่ง ฮัลโหล อืม ให้ข้าดูเครื่องรางนั้นหน่อยสิ
สเปอร์รี่บินไปรอบๆเครื่องรางด้วยความสงสัย
ข้าเห็นร่องรอยของเวทมนต์มันน่าจะนำเราไป หาผู้ไล่เวทได้
งั้นเราไปตามเลขแท็กกันดีกว่าโอเคถึงแล้ว มันมีเครื่องหมายอยู่บนพื้นมันดูเหมือนอันหนึ่งที่อยู่บนเครื่องราง
ร่องรอยเวทมนต์สิ้นสุดลงตรงเครื่องหมายนี้ รอแป๊บข้าได้ยินเสียง monster
เอ๊ะ อ้าวอยู่ๆก็มาเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวสิข้ายังไม่พร้อมเลยนะ โอ้โหอยู่ๆก็ตีข้าแล้วเนี่ยโอ้โห ตายเถอะข้าต้องกลิ้งหลบหลายรอบเลยเออ นี่แน่ บังอาจมาลุกลามพื้นที่ส่วนตัวของข้าได้ยังไง
เอาเครื่องหมายนั้นให้ข้าดูอีกทีสิ โอ้เทพเจ้าแมวเจ้ามาจากไหนนี่
เครื่องราง ต้องการเครื่องราง
เธอพิลึกสุดๆเลยสู้ๆล่ะสหายเหมียว
เอาเครื่องรางให้ข้าเอาเครื่องรางมา
เธอต้องการเครื่องรางที่เราเอามาจากในเมืองหรือ อย่าอย่าให้เธอโยนมันลงน้ำไป
โยนไปแล้ว <laughs> ข้าโยนไปแล้วเจ้าเก็บไม่ได้แล้ว
แมว
แล้วสัญญาณพิลึกพิลึกที่ข้าเคยได้เห็นนั่นอยู่ไหนล่ะเจ้าสองตัวมาอยู่ที่นี่ได้ไง ทำไมข้าจำอะไรไม่ได้เลยโอ้เทพแมวข้าต้องพักสักหน่อยโอ้เทพแมว
ข้าคิดว่าใครก็ตามที่เห็นสัญลักษณ์นั้นก็ตามเครื่องรางไป ใครบางคนล่อพวกแมวน้อยไปยังเมืองพิลึกพิลั่นนั่น เราต้องรู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ไปเช็คเมืองนั่นอีกสักทีกันละกัน
เฮ้ยเวลสิบเอ็ดอย่างไว เข้ามาแล้ว อุ้ยโอเค quest ต่อไปเป็นระดับ โอคาร์เลย <laughs> ไม่กล้าเข้าไปเลยอะเวลสิบห้านะฮะเราเพิ่งจะเวลสิบเอ็ดเองคุณผู้ชมโอเคไปทำอีก quest หนึ่งกันฮะ หุย แตะที่ตัวเองเพื่อใช้อุ้งเท้าแห่งการฟื้นฟูและบาดแผลจากเวทมนต์ทั้งหลายจะหายไป เรียนรู้อุ้งเท้าแห่งการฟื้นฟูด้วยห้าสิบทองไหม เรียนสิจ้าโอ้โห ย่อ อุ้งเท้าแห่งการฟื้นฟูเลเวลหนึ่ง โอเคฮะเราได้ เอ่ออุ้งเท้าแห่งการฟื้นฟูแล้ว โอเคเอาไอ้ skill สามแล้วกัน skill อื่นน่าจะค่อยๆพัฒนาไปนะฮะ คือผมจะเก็บเงินเอาไว้ ทำอย่างอื่นแล้วกันนะครับผู้ชมอันนี้น่าจะยังนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปหาอีก quest หนึ่งกันดีกว่าครับ โอเคฮะเราเจอ quest หนึ่งแล้วฮะ quest ที่ชื่อว่าเนื้อเนื้อเนื้อ รับไป
ตูดแมวตัวไหนเขียนขึ้นมาเนี่ย
ข้าเองข้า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 เจ้าจะต้องช่วยเราใช่ไหมใช่ไหม
เมียว อ่าแน่นอนเจ้าลูกแมวคลั่ง
พ่อค้าได้ขายเนื้อรสเลิศอย่างไม่น่าเชื่อให้เราและเราก็กินมันหมดไปแล้วอ่ะ ช่วยเราหาเนื้อหน่อยเถอะได้โปรดเราต้องการเนื้อเนื้อเนื้อนั่นจริงๆ
แม่เจ้า คืนนั้นจะตะครุบเนื้อแล้วไปไปหาเนื้อมา
quest มันเป็น quest อะไรที่แบบน่ารักนะแต่มันก็แฝงไปด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่เข้าใจ เหมือนกันนี่ไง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  คุณหยิบเนื้อมาจาก monster
อืม นี่เนื้อ monster มันจะกินได้จริงๆหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนะ จะได้ยินนั่นไหม
ได้ยินเลยวะ เนื้อ เอ้า
นั่นนั่นเสียงพวกเขาครวญครางเหรอ เร็วๆเข้าเร็วๆเราต้องการเนื้ออีก
อะไรวะเนี่ย ต้องการเนื้ออีกเฉยเอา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 ก็เอา ขับมาแล้ว ข้าจะต้องการเนื้อข้าจะเอาเนื้อมาให้เจ้าเอง คุณหยิบเนื้อขึ้นมาอีก
เราต้องกลับกันแล้วถ้าเกิดพวกเขากินเจ้าขึ้นมาล่ะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บสักครู่หนึ่งนะ ขับมาแล้ว
นี่เอาเนื้อไป
กลิ่นนี้เหมือนกับเนื้อที่พ่อค้าขายให้เลย
ถ้าทำไมที่นี่พวกเจ้าหลายตัวถึงขั้นบั้นท้ายปุกปุยแบบนี้ล่ะ
เจ้าช้าเกินไปเรากำลังคิดว่าเราจะกินเจ้าแล้วอ่ะ
เอ๊ะ
ล้อเล่นนะ <laughs> ล้อเล่นขอบคุณและรับนี่ไป อ้าวเกาะอัศวินเลเวลแปดเลยเว้ยเฮ้ย โอ้โหคุณผู้ชมอย่างนี้ไม่ใส่คงจะไม่ได้นะฮะไม่ใส่ก็คงจะกะลีกะไลอยู่นะ อันนี้ก็เวลสามเพิ่มนิดเดียวนะฮะนี่ ใส่ไปแล้ว ให้ตายเถอะ น่าจะไม่มี quest ให้แล้วนะเอ้ยมีนี่ว่า ไหนดูสิอุ้ย quest ต่อไปเวลสิบสอง เอาไว้ก่อนนะครับไว้ก่อนถึงแม้ว่ามันจะ ถึงขั้นที่เราจะทำได้แล้วก็เถอะนะ เอ้ยอันนี้ป่าลึกอย่าเข้าไปฮะอย่าเข้าไปเด็ดขาด นี่เดี๋ยวต้องไปหา นี่ดูสิช่างตีดาบฝึกหัด โอเคฮะรับ quest นี้นะฮะเดี๋ยวเราไล่ทำ quest level สิบไปก่อนแล้วกันนะครับผม ไป
ข้าตื่นเต้นจริงๆที่จะได้ช่วยคิดอีกไปกันเถอะ
เจ้าพวกแมว เจ้ากลับมาแล้วทำเวลาพอดีเลย
เราพร้อมจะช่วยแล้วเลิฟ
ข้าต้องการพัสดุสินค้าที่สำคัญมาก ก่อนที่ข้าจะทำอะไรต่อไปกับชุดเกราะเจ้าเห็นไหม มันอยู่ในร้านค้าในเมืองหลวงอ่ะ คราวนี้ไม่เหมือนเดิม ข้าสาบาน ของสิ่งนี้มันสำคัญมากจริงๆ อะไรอ่ะ
เว้ย
คิดแต่เธอชอบให้เราทำอะไรแบบนี้อยู่เรื่อยเลยอ่ะ ไหนๆเธอบอกว่าสำคัญก็สำคัญนะฮะ สำคัญก็คือสำคัญของคิด เคถึงแล้ว
ปิ้งปองชาวนาเรามารับพัสดุของคิด
อภัยข้าด้วย พวกโจรมันลอบเข้ามาและขโมยของของคิดไปหมดเลยอ่ะ
จะเจ้าต้องล้อคาเลนแน่ๆมีอยู่ที่เดียวที่พวกโจรจะไปนั่นก็คือ ถ้ำหัวขโมย
ทำหัวขโมยเหรอ ข้าจะไปจับมันเองล่ะ ข้าจะบอกไว้ให้เลย
ฟังนะเราจะปล่อยให้พวกโจรห้าร้อยอยู่ต่อไปแบบนี้ไม่ได้นะแง่ เก็บกวาดพวกมันให้หมดพวกมันทุกต้นเลย
ไปแล้ว บังอาจมาขโมยของของคิดกันเหรอ พวกเจ้าอยู่ไหนน่ะเอ้ย นี่พวกโจรเนี่ยเหรอ นี่ไง นี่ทันเดอร์ฟิโลซันเดอร์ นี่ไงตาย เป็นโจรเนี่ยเหรอ โจรกลับใจซะ เปิดกล่องมา โอ้โห หมวกอัศวินเลเวลสามสามสาม ตีไวเหรออี เป็นยา เย้เวลสิบสองแล้วครับคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวรอให้เกาะเรารีกันนะฮะ โอเค ข้างล่างนี้โอ้ย ตายเถอะโรบิน ที่รอเขาโจมตีนะทีนี้เราก็ทันเดอร์ฟิลซันเดอร์ นี่แน่ นี่แน่บังอาจนักนะ
นั่นจะทำให้พวกมันรู้ว่าอย่ามาแหยมกับคิด แต่ดูเหมือนของของคิดจะไม่อยู่ที่นี่แล้วนะ มีแต่ทองกับสมบัติไร้ค่า เอาละงั้นเราจะต้องกลับไปบอกข่าวร้ายกับคิดนะ
เฮ้ย คิดจับมือเปล่าอีกแล้วเหรอ คือเราก็จับมือเปล่าเหมือนกัน กล่องสมบัติสีทองทำไงถึงจะได้ครับผู้ชม ช่วยบอกผมทีนะฮะ คอมเมนต์มาหน่อยนะ
อยากอ่านคอมเมนต์
ถึงแล้วจ้า โอ้โห
ข้าเสียใจที่คิดแต่พัสดุสินค้านั้นถูกขโมยไปแล้วอ่ะ
ไม่ นั่นคือชิ้นส่วนสุด
ท้ายของระบบมรณะสิ่งที่ข้าชอบอวดที่สุดในบรรดาทั้งหมดเลยนะ
เอาล่ะ ตอนนี้ข้าไม่รู้เลยว่าเกรนตายหรือยัง
ข้าเสียใจเรามันไม่สมควร
ไม่เป็นไร ข้ายังคงมีชีวิตอยู่ ข่าวดีคือชุดเกราะนั้นใกล้เสร็จเต็มที่แล้ว เอ้า นี่คือของตอบแทนของเจ้า <laughs> คุณผู้ชม เมื่อกี้ดันพากผิดคนเฉยเลย โอ้โห เราไปหา quest ในเมืองใหญ่กันดีกว่าครับ น่าจะมีเหลืออยู่ นี่ตามหานักเวท ไปละเราเจอ บางอย่างเกี่ยวกับหัวหน้านักเวทมาหาข้าหน่อย ข้าไปแล้วเจ้านักเวท วหวัดดี คาถาลึกลับที่แล่ไว้ที่หัวหน้านักเวท คาถาที่แล่ไว้ไปติดอยู่กับพลังเวทในขวดนี้
ฮะแล้วเราจะทำยังไงดี
เราได้ทำขวดยาที่จะช่วยนำพลังเวทของหัวหน้านักเวทกลับมาเมื่อเขาดื่มมัน นักเวทได้ให้ขวดยาแก่คุณ
แต่แต่เราไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนนะ
พลังเวทได้เคลื่อนย้ายออกไปยังที่หนึ่งขณะที่เรากำลังทำยาข้าข้าข้าจะชี้จุดให้เจ้า ไปแล้วจ้า ถึงสักที
ไม่มีใครอยู่ที่นี่เลยอ่ะ แต่ข้าเห็นร่องรอยนะ
ต้องลอยงั้นเหรอ ไปไปตามหานักเวทกันดีกว่า
เมียว เขาเพิ่งจะออกเดินทางไกล การสูญเสียพลังเวทไปมันเลยทำให้สมองเขาเสื่อมสมรรถภาพไปด้วยนะ
เอา
สัตว์สองหรือ
เอ่อ ถ้าสองแบบนี้ ผมเดาว่าน่าจะต้องเป็นข้างบน
เคราหงิกเพิ่งออกไปอีกครั้งนี้เอง เขาชอบออกไปแบบไม่มีเหตุผลน่ะ
เราคือใครวะเนี่ย น่าจะในถ้ำแล้วล่ะฮะ
รอยนี้นำเราไปยังถ้ำ monster ข้างในอาจทำร้ายเขาได้ บวกกับทุกอย่างข้างในเลย
จัดไปเพื่อนโอเวลห้าเองยังไงเราก็ชนะ ปับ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  ปับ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 นี่ไงเฮ้ยถึงแม้จะเวลห้าแต่ว่าเขาก็เก่งกันนะครับเนี่ยให้ตายเถอะ อุ้ยโอ้โหโดน ให้ตายเถอะมีเจ้าเฝ้าอยู่หรอกเปิดกล่องกันดีกว่าฮะ อุ้ยเอ้ยโอ้โหอะไรอะเสื้อนักเวท ข้าขอของดีๆหน่อยเถอะกล่องนี้มา ผ้าคลุมหัวผู้พิทักษ์ทักเลเวลสี่แล้วล่ะ ผ่านแล้ว คุณเหลือบไปเห็นชาวแมวกำลังออกจากถ้ำ
ตามเข้าไป
ตามไปก่อนแล้วกัน จากถ้ำไปทำอะไรกัน
เจ้า เจ้าแมวหัวหน้านักเวท
อืม
เขาไม่กระดุกกระดิกเลยอ่ะ เดี๋ยวเข้าเอายาให้เขา
อ๋อนี่เหรอแมวหัวหน้านักเวทคุณช่วยให้ชาวแมวดื่มยา หือ โอ้โหโหโหเจ้าเจ้าเจ้าช่วยชีวิตข้าขอบคุณมากเลย
เรามาที่นี่ผู้ช่วยพระราชา เจ้ารู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาอ่ะ
โอ้โหโหมีแมวสีขาวปรากฏตัวขึ้นและได้สาปพระราชา ข้าพยายามจะหยุดมันแต่นั่นจึงทำให้ข้าสูญเสียเวทมนต์ไป
เอ๊ะ เราจะทำลายคำสาปได้ยังไงล่ะ
ข้าจะไปหาคำตอบ นักเวทของข้าจะติดต่อเจ้าไปนี่รางวัลของเจ้า คาถานักเวทเลเวลเก้าเลยเหรอโอ้โห
อืมอ้าวนักเวททุกตัวหน้าตาเหมือนกันหมดเลย เยี่ยมไปเลย
เลเวลสิบสามแล้วโอ้โหคุณผู้ชม อุ้ยเราก็ยังต่อไหว้นะครับผมโอ้ยมันจะนานไปไหมคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะเบื่อเอาไหมฮะ แล้วผมคุยกับใครเนี่ยก็ไม่มีใครตอบผมในคอมเมนต์ก็ไม่มี <laughs> โอเคครับใครที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะฮะเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะฮะบ๊ายบายครับผม